สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลย เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกรกฎ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎคะ ข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Justice The Chariot นะคะ ว้าว สิบถ้วยกรี๊ดเดี๋ยวนี้เลยนะคะทุกคน กรกฎ อะไรที่ใช่ก็จะใช่ ความถูกต้องสิ่งที่ใช่กำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณใจเย็นนะ ทุกอย่างกำลังดำเนินไปสู่สู่ความจริงของชีวิต สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ สิ่งที่คุณกำลังจะทำไตร่ตรองทบทวน บางอย่างก่อนที่คุณจะวางแผนในอนาคต ไม่ว่าสิ่งใดที่ผ่านมาแล้วก็ตามมันคือผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การประนีประนอมพูดคุยไกล่เกลี่ยกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้รับสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ และสิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องกำลังจะออกมา กำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ คุณสู้มาอย่างหนัก The Chariot คุณอยู่คุณสู้หนักมาก คุณทุ่มเทชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวแบบหนักมาก The Chariot คุณรู้ไหมว่าคุณ powerful ตอนนี้คุณมีพลังที่สุดเลย คุณมีพลังมากๆ เพราะว่าคุณกำลังเติบโต ความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เรียกได้ว่างานเงินสุขภาพไลฟ์สไตล์ การวางแผนอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณไม่กลัวสิ่งใด The Chariot การเดินทาง การเดินทางครั้งสำคัญหรือการเดินทางใหม่ๆ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือคุณกำลังมีโชคดีโชคลาภเรื่องของการเดินทาง ใครบางคนจะเข้ามาเหมือนเป็น surprise offer อะไรบางอย่างให้กับคุณ คุณกำลังที่จะได้เหมือนได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล หรือว่าคุณกำลังได้เดินทางต่างประเทศ หรือว่าคุณกำลังที่จะได้เหมือนไปสู่ชีวิตใหม่เลย ไปสู่ชีวิตใหม่สู่ความอุดมสมบูรณ์ เลยอะค่ะ หรือว่าคุณกำลังที่ได้แต่งงานสร้างครอบครัวมีบุตรมีลูก สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณมุ่งหวังตอนนี้เดินหน้าเต็มที่ นะคะ ทุกอย่างกำลังจะปรากฏอะไรบางอย่างให้คุณได้ ได้ดื่มด่ำกับความสุขความสำเร็จในชีวิต ได้มองเห็นความความจริง ใจเย็นๆที่คุณจะได้มองภาพรวมแล้วก็การวางแผนของคุณ ลองประมวลผลดู ว่าคุณจะต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เหตุผลที่ต้องอยู่เหนืออารมณ์ของตัวเอง และเมื่อเหตุผลเหนืออารมณ์ตัวเองใช้ intuition ของคุณที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะ คุณจะเดินทางไหม คุณจะตัดสินใจไหม คุณจะโอเคหรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังที่จะแบบ คุณอาจจะมีสิ่งนั้นแล้ว ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มที่จะขยับขยายหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆก็ได้เช่นกัน ว้าว นี่คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่คุณต้องการ บ้าน รถ ครอบครัว การมีลูก หรือว่าการมีที่ดิน ทำมาหากิน หรือว่าการได้แบบเห็น เห็นอะไรบางอย่างที่สร้างไว้ที่ทำไว้อะค่ะ กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณกำลัง คุณกำลังสู้กับชีวิตอยู่ คุณกำลังสร้างอยู่ คุณกำลังลุยอยู่ The Chariot หรือใครบางคนที่จะแบบ เป็นคนรักของคุณที่กำลังเดินทางมาหาคุณ คุณอาจจะได้เจอใครที่อยู่ไกลจากคุณ หรือว่าเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาในความสัมพันธ์ บางท่านชาวราศีกรกฎ ว้าว หนึ่งเหรียญ คุณกำลังมีโชคลาภโชคดีนะคะ ชาวราศีกรกฎไหนดูซิ The Emperor ว้าว ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตกำลังจะเป็นของคุณนะคะ นี่คือหนึ่งเหรียญของของเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับ สิ่งที่คุณมองหาสิ่งที่คุณเล็ง Justice เห็นไหมคะ คุณกำลังได้รับสิ่งนั้น เพราะคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทมากๆ คุณกำลังได้รับเงิน ได้รับการ offer support ของขวัญเซอร์ไพรส์หรือว่าโอกาสใหม่ในการทำงาน อาจจะมีผู้ใหญ่เล็งเห็นโอกาส หรือว่าใครมาหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างให้ให้คุณได้หยิบจับสิ่งนั้นได้จริง ๆนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า จะทำอะไรจะลุยอะไรมีโอกาสเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หรือว่ามีการลงทุนการเติบโตในชีวิตของตัวเองไปสู่สิ่งใหม่นั่นเอง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเข้ามาของใครบางคนแล้วยังไม่ไว้ใจ นะคะห้าดาบยังไม่ไว้ใจเลยยังรู้สึกว่า เอ่อยังคงต้องใช้เวลา รู้สึกว่าสัญชาตญาณของตัวคุณเองแบบนั้น ให้เวลาตรงนั้นเลยค่ะ เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่ไว้ใจกับใครบางคน เราควรที่จะดูก่อน แล้วธาตุแท้จะออกมาเองในวันเวลาไม่นาน เพราะว่าถ้าใครที่ไม่ใช่คู่รักของเราจริงๆ เพราะนี่คือสัญญาณของ Divine Masculine The Emperor หรือว่าหนึ่งเหรียญ ใครที่เป็นคู่รักคู่แท้จริงๆ เขาจะอดทน เขาจะอดทนกับความเป็นโสดของเขาให้ได้ เขาจะควบคุมอารมณ์ของเขาให้ได้ เพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เติบโต และมีมีความอุดมสมบูรณ์แต่งงาน มีลูกมีบุตรด้วยกัน คือเขารอวันวันนั้นได้ คือคนที่ใช่คือเนื้อคู่ คนที่เขารักคุณจริงๆ แต่ถ้าคนที่เขาไม่ต้องการ คือแบบมีผลประโยชน์ยังไง เขาก็ไม่มีความอดทนอะไรทั้งนั้น แถมอารมณ์โกรธเกรี้ยวใส่อีกนะคะ เพราะนั้นใจเย็นๆนะคะ บางอย่างกำลังจะปรากฏอะไรบางสิ่งทำให้คุณได้เห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณทำไว้ การติดต่อสื่อสารบางอย่างอาจจะติดขัดในช่วงนี้ แต่ก็ ใจเย็นค่ะ เดี๋ยวจะได้รับคำตอบนะคะ ราชาถ้วย Strength ห้าเหรียญเกิดขึ้น เชื่อใน intuition ของคุณ ความสุขของคุณ อารมณ์ของคุณ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย ความเป็นราชาถ้วยนะคะ ความลึกซึ้งในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง การเดินทาง ความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย คุณเชื่อมั่นในพลังงานของตัวคุณเอง คุณเชื่อว่าจะมีโอกาสที่ดีกว่ารอคุณอยู่ คุณเชื่อว่าชีวิตคุณจะดีกว่านี้ แน่นอน มันจะดีกว่านี้ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณฝัน แต่ว่าบางอย่างก็ต้องรอหน่อย นะคะ บางอย่างที่ต้องรอจังหวะหน่อย บางอย่างก็ต้องรู้สึกว่าต้องปรับต้องจูนกันหน่อย กับความรักกับคนรักกับความต่างอะไรก็ตาม หรือบางอย่างก็รู้สึกว่า คู่ชีวิตของคุณจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน support กัน heal ใจกัน แต่ถ้าใครต้องทำให้คุณรู้สึกว่า support เขาฝ่ายเดียว เหนื่อยเหลือเกิน ล้าเหลือเกิน Justice ค่ะ นั่นคือเหตุและผลที่ Justice ออกมา Strength ความรักครั้งใหม่สำหรับบางท่านที่เหมือนกับว่ากำลังแบบพบเจออยู่สิ่งที่เห็นสัญญาณคือคุณกำลังได้เจอกับใครที่พลังเป็นพลังงานแห่ง คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความรับผิดชอบเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ เรียงลำดับในชีวิต ดีมาก เพราะความเป็นผู้นำของเขา เพราะความเป็นผู้ใหญ่ของเขา เพราะความ ความ control อารมณ์ของเขา เขาจะคิดเป็นเหตุและผล แล้วเขาจะเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องต้องทำยังไง อะไรบางอย่างมันอาจจะเกิดในเรื่องของความเสียใจหรือว่าความเศร้าบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีคำตอบทางออกสิ่งนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎสองเหรียญ เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น เชื่อในสิ่งที่คุณมีราชาไม้เท้า คุณเก่งมาก สิ่งที่คุณ กำลังที่จะได้รับคือการเติบโตแห่งความสำเร็จ หกถ้วย คุณกำลัง ได้ ฟื้นคืนกลับกับความสุข ความ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ การเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังดึงดูดใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ อะไรบางอย่างเก่าๆจะได้ติดต่อกัน ได้กลับมาคุยเคลียร์หรือว่าปรับความเข้าใจ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรืออะไรเก่าๆ หรือสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่า ฟื้นคืนสิ่งนั้นขึ้นมา ใจเย็นๆค่ะ สิ่งที่คุณตามหากำลังจะกลายเป็นจริง The Sun ชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ใครบางคนกำลังออกตามหาคุณที่เป็นคนรักคู่แท้ของคุณจริงๆ หรือว่าเป็นคนในอดีตชาติ หรือ สิ่งที่คุณรอ สิ่งนั้นเกิดมาจาก passion ของคุณ ราชาไม้เท้า เกิดมาจากการทะเยอทะยานสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความสำเร็จจริงๆ อัศวินดาบ คุณกำลังประสบความสำเร็จ การลงทุนลงแรง ความรู้ความสามารถของคุณ และความอดทนของคุณบอกเลยค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ที่เดินตามมา คุณจะมีธุรกิจหน้าที่การงานที่เติบโตมากๆ เพราะว่า The Sun เกิดขึ้นแล้ว The Sun เกิดขึ้นแล้วจริงๆ เห็นไหมคะ ชีวิตใหม่ หนทางใหม่ ความรัก สิ่งใหม่ๆที่เปิดทางให้คุณได้ได้ตามหาสิ่งนั้น สวยงามมาก ขอคำตอบชาวราศี กรกฎขอคำตอบค่ะ หนึ่งไม้เท้า Opportunity Creativity Action จงเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองได้สร้างสรรค์ชีวิตใหม่เส้นทางใหม่ๆนะคะ อีโก้ปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างให้ตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้มาแค่ชั่วครั้งชั่วคราว คือมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ที่หลั่งไหลที่เทเข้ามา เพราะคุณปล่อยตัวเองให้ให้เป็นอิสระ คุณปล่อยอารมณ์ความคิดความรู้สึกของคุณให้เป็นไปตามสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ไอเดียของคุณไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นคนรัก เป็นการ active ตัวเอง action ในตัวเองที่แบบฉันจะลุยให้ได้ ฉันจะประสบความสำเร็จให้ได้ อีโก้บางอย่าง อิสรภาพบางอย่างคุณปลดปล่อยของคุณให้ให้คุณได้เป็นอิสระ แล้วความอิสรภาพของคุณจะทำให้คุณได้ทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะมากมาย เพราะว่าคุณกำลังท้าทายความสามารถของคุณ สวยงามมาก ราชาดาบขึ้นอีกครั้ง motivate จงดึงพลังของคุณขึ้นมา ดึงความสำเร็จของคุณขึ้นมา นี่ไงคะ ราชาดาบ สิ่งที่กำลัง สิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ไม่ได้มาง่ายๆ ได้มาจากการลุย ได้มาจากการสร้าง แล้วก็ความเก่งความสามารถประสบการณ์ของคุณจริงๆ แล้วคุณจะได้เหมือนโอกาส เหมือนการลงทุนอะไรบางอย่าง หรือว่าทำอะไรบางอย่างเล็กๆในตัวเอง ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ ที่มากกว่า the world ที่มากกว่าที่เป็น ขยับขยายธุรกิจการงานเติบโตในต่างประเทศ หรือว่าได้ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษา ได้ทำงานในสิ่งที่เป็นคุณจริงๆ สวยงามมากๆ ความชอบความสนใจของคุณการกำเนิดเกิดใหม่ทั้งนั้นเลย ทั้งสองใบเลย Major Arcana แรงสั่นสะเทือนอันมหาศาลกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และทำให้คุณประสบความสำเร็จเป็น เป็นชีวิตใหม่ที่คุณรอคอยที่คุณต้องการ ว้าว วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ